ก็น้ำขึ้นหลายครับเนาะ
แม่น
ที่ว่าสังคมน้ำนั่นบ่
ตัดผมรองทรงกลางครับ โอ้ย ปีกว่าบ่นี่
เกือบปีละปะ เสียงฟังแต่เสียงผมบ่รู้พุ่นน่ะ
ได้ไปรับแบตเตอรี่ใหม่ตัวนี้ตัดหัวนี่ ตัวนี้ ใส่หวีเบอร์3ล่องก่อน ป่านนั้นนี่สิบ่รอดเด้อ ตัว
แต่มันเข้ามันเข้าดอลาร์เด้เนาะ
เฮ้ย
บ่หน่อยบ่ค่า
เศร้าไอ้ซ้ำนี่ไปยัง ไปส่งนี่เราไปยัง ไฟดับ
ไป
กระดังตัดได้เครื่องหนึ่งไฟดับ
มันบ่ไปเลยบ่
ไปไปซอยแล้วล่ะเพิ่น
หยาบหลาย
ซอยไป
ใช่เอาซ้ำไหนซ้ำหนึ่งดี เอาหนูมานั่งตรงนี้ทำไมนี่ มันโดนผมน่ะ
มันมื้อคืนบ่เห็นคนบ่เห็นเฮาอยู่บ่ครับ
โอ้ยไล่หนู
บ่เขา นอนในบ้าน
บ่ดีแต่ไว้
เขา
ไล่หนูเขานอนในบ้านเด้อว่ามันเป็นนอนตัวที่แสดงเด้อมีบ้านเขาต่างหากเด้อนะข้างใน
มีห้อง เขาบ่ ได้นอนข้างนอกเขามีห้ องนอนเปิดพัดลมของเขา
มีเคหาสน์ของเขาต่างหากเด้ มีประตูเปิดปิดพุ่นแล้วมีที่นอนเป็นฟูกอย่างดีมีผ้าห่มผ้าเสื้ออย่างดีพุ่นแล้ว
เดี๋ยวถ้าสิ บ้า
มันธรรมดาเด้อ
โอ้เห็นคนมันแล่นดีๆหางเรื่องเนาะ
เป็นส่วนหนึ่งของเฮาเนาะเวลากินข้าวมันก็นั่งโซฟาเฮียงเฮากิน
มันหูจักภาษาพร้อมบอก
แม่ค้ำลูกค้ำ
เจ้าค้ำข่อยค้ำพัดกันคนละเทื่อพุ่นแล้ว
มันเหลือแต่มันสิเว้าเป็นอยู่นี่เนาะครับผมว่า
แม่น
แม่น
แต่ถ้าลางเที่ยก็เลี้ยงก็ดีอยู่
ปวดท้องปวดเหี่ยวก็บอก
บอกไปขี่ไปเหี่ยวมันบอกเขาได้พร้อมนั่น
ไปฉี่ไปเหี่ยวสิปวดเหี่ยวก็บอกปวดฉี่ก็บอก
คันยามคืนหนึ่งสิมันก็อยู่น้ำห้องน้ำมันก็เข้าไปขี่ไปเหี่ยวคันปวดท้อง
ปวดบ่ครับพะยังปวดบ่
บ่เขาเข้าห้องน้ำ ถ่ายเองเขากลางคืนกลางเว้นเขาค่อยไปเอิ้นเฮา
ผมมีห้องน้ำให้พร้อมพุ่นน่ะ
มีพร้อมต่างหากเนื้อห้องน้ำส่วนตัวเขา
ว่า
เปิดห้องน้ำไว้เขาไปจัดการของเขาเอง
จังว่าเคยเลี้ยงหมาตัวหนึงได้ให้นำตัวหนึง มันน่ะแม่อันลำไส้อักเสบนะ
อืม
ส่วนมากมันจะเป็นลำไส้อักเสบ
อันนี้ อันนี้ฉีดยาอยู่เรื่อย
ครับ ให้มันกินดูกตัวน้อยแหม
ว้ายเขาบ่ให้กินเด้อ
ว่าเขาบ่ให้กินเด้อ
บัดนี้มันเปลี่ยนมาบัดนี้ผมบ่ฮู้จักแนวสิรักษาบ่ ไปเน้นเอานมเปรี้ยวกับยาคนนี่กินให้โอ้แบบว่า
แห้งจัง น้ำเปรี้ยวไปกินได้ยังไง
ส่ำ ส่ำเบื่อหมาเจ้าของ
ว้ายซ้ำเฝ้าไปตอนนี้
เขาเจ้าให้กินแบนบ่ล่ะ ให้แบนแม่กินแบนกับอัน
หาหมออย่างเดียวหมอเขาจัดการ
หาหมออย่างเดียวจัดการ
ต้องไปหาหมอเนาะ
หมอเขาฉีดยา
ให้ไม่ต้องไปคิดแทนเขา
หมอเขาฉีดยาให้
หมอฉีดยาก็แล้วเนาะ
แม่น
บัดนี้นั่น หมออันแพทย์ประจำตำบลบัดนี้
อยู่อ้ายบ่แม่น
เมาเหล้ามาบัดนี้โอ้ยจะมันฉีดเอายางมาฉีดให้มาผมบัดนี้
ตามเบอร์หนึ่งบ่
แม่น
ตามด้วยรองฟันเบอร์หนึ่ง ตามด้วยรองฟันเบอร์หนึ่งครับจากเบอร์3เปลี่ยนมาใช้เบอร์หนึ่ง
เอาเย็นดูเลย
เว้าลาวอาจจะบ่รู้จัก
โอ้ต้องรอก่อนอยู่บัด
โอ้ย เครื่องเดือนมาตัดก็ได้บ่ต้อง
ว่ามันโจรรถยางเขาแล้ว
อย่าให้จนว่าเขาถาม
เด็กน้อยจนไห้เอารถ
นั่นแล้ว
จอยเด็กน้อย
จะเฝ้าให้มันให้ไหม <laughs> มาก่อน หนูรอแป๊บหนึ่งนะหนูรอรอบต่อไปนะ
เอาแบบกลางนะครับเนี่ย
ทีนี้เปลี่ยนเป็นฟันแท้ครับ
เมื่อกี้นี่ฟันนั่นบ่ครับฟันนั่นบ่ฟันเบอร์บ่
ฟันเบอร์
ฟันเบอ
อันนี้ฟันแท้
ร์ 3แล้วมาเบอร์ 1 มามาฟันแท้
อืม
ฟันแท้เก็บรายละเอียด
มาฮะนี่ เก็บรายละเอียดเก็บขอบเก็บมุมตัว
โอ้ตัวฟันแท้นี่ก็เก็บรายละเอียดบ่
แม่น
แม่น
เดี๋ยวเบอร์ 3ไปเก็บรายละเอียดห้วยมันก็กากซากแล้ว
สีสั้นสียาวก็อยู่นำมันฟันแท้ล่ะติ
แม่น
มันสั่นมันยาวได้ที่แล้วเขามาแต่งขอบเอา
เฮามาแต่งขอบมา จัดทรง
มันได้ที่ตั้งแต่
โอ้ มาจับทรงกับฟันแท้นี่ติครับ
แม่น
แม่น แต่งขอบ
เก็บสูตรเนาะ
แต่งขอบ
คันพูดบ่เคยได้เที่ยนี่เอาแต่ฟัน
มั่ วแล้ว
มันอันนั้นแล้ว
ถ้าจะเอาแท้เอาเบอร์ 2เบอร์ 3เบอร์ 1เบอร์หยังตาม
เอาไปมากาก
วันนี้
นะ
ซากว่ามันนั่น
ก็จับก็ต้องให้มันถูกต้องเด้บ่แม่นว่าอั่น ถ้าจับบ่ถูกจังหวะกับ
ปานพ่อยี่เสียนตัดหญ้าบ่แล้วก็ว่าซั่น
ปวกพู้นแหล้ว ขนาดใช้ฟันก็ปวกได้เด้ลางคน ถนัดไผถนัดมัน
ครับ
แม่มันโดนแล้วบ่ต้องไปคีบอัน
บ่ได้ฉีดน้ำครับ
บ่ได้เอา น้ำสีดบ่ได้เอาคีบปักคือหมู่เด้แม่ เอามือลูบมักมา
เข้าท่าแล้วเนี่ย
พวดพวดพวดโลด
หาลางคนก็ว่าจะเอามือจับหัวเพิ่นเฮ็ดหยังว่าซั่น
ก็สิว่าซั่น
อาจารย์ใดสอนว่าซั่นว้ายมัน แล้วแต่เนาะ
บ่จับหัวจั่งใดสิได้เฮ็ดผม
มาจับหัวเพิ่นตัวนี้คันบ่จับมันสิเป็นจีบเป็นทรงเป็นนั่นได้ตัดได้ซอย
ตัดทรงใดก็ต้องจับหัว
ก็ต้องได้จับพร้อมบ่ล่ะครับ
อืม ไปจับหมดนั่นล่ะ
จับ หาเหลี่ยมหาลายบ่ล่ะ เดี๋ยวก็ต้องจับหัวเพิ่นบ่อันนั้น
เออ
ธรรมดาของช่างเพิ่นบ่
ก็ตั้งเสาเฮือนเสาซ่านนี่คันบ่จับบ่ตั้งมันสิมาสิตั้งขึ้นให้ อันนี้บ่ตับบ่จับบ่สู้มันสิได้ตัด จับจีบจับนั่นน่ะคุณน่ะ ทั้งหลังทั้งหน้า พิจารณาดีๆ
คันบ่แม่นช่างตัดผมบ่สิบ่กล้าก้มหัวให้ติ
เอ้ย
<laughs> แม่นระดับได้แม่ก็ได้จับมาได้หัว
แม่นระดับใดก็ได้ก้มหัวนี่ก็ว่าช่างตัดผม
เอ้ย
ข้างหน้าเอาเป็นหน้าม้ามันได้แม่เด้อ
จ้ะ
ขอแบบหน้าม้าแล้วก็ เบียกกลางให้ลูกนำ
แบบเจ้าหน้ามาเลยนะ
ร้านนั่นสาวมันย้อมให้ แต่โดนแล้วตั้งแต่พู้นแต่สงกรานต์ สีเหลือว่าซั่น สีย้อมผมเหลือว่าซั่น สีแดง
มันหนา
สีแดงกับสีน้ำตาลนู่น
ก็ต้องซับออกอีกด้วยหวีฟันปลา
ก็ดีได้ล่ะลูกมันค่อย
ไอ้ด้วยกรรไกรฟันปลา
อันนั่นผมเฮามันค่อยอัน นั่นลงให้มันย้อมสี
ครับมีสีกันให้พร้อมเด้
ผมมันก็อ่อนตัวลงนี่จากผู้ผมมันแข็งๆเส้นใหญ่ๆมันก็อ่อนตัวลงสีเขาเฮ็ดเด้
ครับ แม่นครับ โอ้สีนี่กันหาใส่ทั้งเที่ยจนร้อนหมดนะครับ มันบ่ร้อนมันเย็นแหม
อัน
โอ้ยคันมันฮ้อนคักเศร้าเลยเด้อ
ถ้ามันออก
อืม
มันกัดตัวหั่นน่ะ
ร้อนหัวนั่นคือต้อง
โอนกัดบ่ครับ
มันนี่มามันกัดตัวหั่นน่ะ
ฟ้าว แม่นเขาใส่ให้สูง
เป็น
เออ
แบบว่าร้อนบื้อไปเลยแหม
ให้เศร้าเศร้าเลยเศร้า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 เลย
ร้อนแล้วก็จะว่าแสบหูดังแหม
ว่ายก็เศร้ากันเป็นนั้นรู้สึกว่ามันสิแพ้ด้วยหั่น
ครับ
ถ้าออกร้อนน่ะฟ้าวล้าง
แม่นครับ
เพราะว่าหนังหัวนี่โอ้ยคน
เฮามัน
ลอกเลยล่ะ
บ่คือกัน
ลอกเลย
ร่างกายคน
คันสิว่าย้อมผมนี่
คันมีแสบกับร้อนนี่
มันสิเป็น
แม่นฟ้าว
รีบ
แสบ
ล้าง
เศร้าโลด
ออกร้อนเบิดเลยแหม
ล้างออกเลยทันที
แสบตากับแสบดังนี่แม่นโลดอะ
แม่น หยุดหยุดโลดแล้ว
ไม่แต่ มันสีเพิ่นเอามาเองมันสั่งจากในเน็ตมาเฮ็ดกันออกร้อนขนาดแม่ใส่ถุงมือแม่ยังออกร้อนแม่จัง
ครับ
ถุงมือจนเปื่อยนะ
ออกร้อนบ่ลูกออกร้อนออกร้อนปักไฟฟ้าล้าง
กินมันขิวไปเลยไหมครับกินฉุนไปเลยไหมกินแบบฉุนๆไปเลย
แม่นที่สั่งในเน็ตนั่นชุนกินชุน
ถ้าแม่นยาฆ่าหญ้าแม่นยาซุมหมาแดงซุมหยังนั่นบ่
ไก่โปรเซสรถติ
ครับเป็นแบบว่ามันจั่งใดล่ะมันแห้งไปเลยแหม
หมาแดงถุงมือขาดว่าใส่ปีหนึ่ง
ครับ หมาแดง
ใส่ถุงมือวานถุงมือสอดแม่โอ้ตายคือกู
ที่ว่าเป็นเม็ดบ่ครับ
คิว แมน ว่านเอา
เป็นน้ำมันพอว่าไคแหน่อยู่เนาะ
ว่านข้างกันบ้านยายมีเราจมว่าสันมินกับมิน <laughs> มินขาม อาทิตย์ ขามเป็นเกือบม้อเดือนยังบ่เศร้าอยู่
คันหาผู้ลางคนแพ้นี่ถอดเสื้อย่างขึ้นบ้านเบิดเดะ
พุ่นแล้ว
น่ะมันบ่แสกกลางเด้บัดนี้
ครับ เสียกลาง
อืมอืม
โอ้ยทรงรอๆมีบ่อึดบ่อยากตัด
ครับ
สิว่าสิตัดทรงใดก็ปั๊บอิหยังก็
อันทูมอกนี่
ทูบ็อกครับ
ต้องแหลมทั้งกลางสิเออ
ทูบอก
ทูบ็อกมันสิเป็นนกว่าซั่นแม่เลา
นี่มัน
โอ
สิเป็นนก้มัน
ว่า
ย
ต้องขึ้นมาจั่งซี้
โอ้สิเป็นทรงนก
มันสิเอาสันมันสิสโลปขึ้นมา
มันก็คือหัวอินแดงนั่นแหล้ว
เฮ็ดนบๆจั่งซี้ล่ะเฮ็ดนบๆจั่งซี้ล่ะเฮ็ดนบจั่งซี้เลยล่ะ
เบิ่งเอาโลดหั่น ดี
ครับโอ้มันนกคือเนาะ
ดีดีแต่ว่าบ่มีขนนกปัก ข้างไว้ ก็สั่นเป็นอินเดียแดงเลย
อั นนี้เฮาหวีเสยก็ได้เฮาสิแสกกลาง
แผ่กลางก็ได้
ลูกแสกกลางก็ได้ลูกสิปัดจังซี่ก็ได้
อืม อืม
ลูกอยากปัดนะมันจะได้หลายทรง
ปรับ เปื่อยเปื่อยไปทางข้างได้บ่
จ้าเพื่อไปทาง
เอาทรงใดก็
นี่ลูกก็จัดทรงเอา
ต้องกระจกเอาก็สิเอาทรงใด
อันทูบอกมันนบเป็นช่วงเดียวเนาะครับ
จ้านกเป็นทรงเดียวเลยเด้สั่นมันจะสั่นขึ้นมาสั่นไล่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 ขึ้นมาเลย
จบในทรงเดียวเลยอันนี้
มันสิแหลมอยู่ทั้งกลาง
ผมว่าอยู่คันหามันจั่งใด
แม่นอยู่มันของ
ว่าซั่น
คันบ่ฮู้จักทรงอย่าไปบอกเพิ่นว่าทรงนั้นทรงนี้ก็ตัดมามันจะได้ให้
วัยรุ่น
อันผู้จักแท้ๆอั่นยังบ่ได้รู้จักได้ทรงผมอิหยัง ทูบอกว่าซั่นอ้าย
หน่อยทุกคนแม่ที่ เหนียว ลูกว่าส่งไหนนะมันลักษณะอะไรแม่โอ้ยมันบ่แม่น
มันจะออกมาทรงนั้นทรงนี้โลดเด้
มันบ่แม่นเราลูกมันมีส่งนี้ส่งนี้
มันอยู่ในสมุดบ่ครับ มันอยู่ในสมุดบ่
แม่นมันอยู่เพิ่นเรียนมาเพิ่นฮู้จักสร้างเพิ่นนี่คือส่งนั้นส่งนี้
โอ้ก็ของ เรียนมาผมว่าแล้ว
มันต้องอันนี้
ซุม มันต้องศึกษาบ่แม่นว่าสิตัดเป็นซื่อๆมันต้อง
มันตัดมาแล้วนี่
<coughs> เอาตำรามาเปิดใส่พร้อม
ตำราทูบอกอ้ายทูเอาทูบอกอ้ายเนาะ
ท่านนั่นปัตตานีพ่อบ่ได้นี่ หวยเสียใจแล้วมันคันบ่ได้สั่นน่ะเอาขึ้นให้กันบ่ได้เด้
มันเอาต่อบ่ได้เด้
แม่เล่มของข้างผมนะครับ
จ้า
บ่รอเขาเลยบัดนี้
ช่องเสียมันค่อยเรียบร้อยมันค่อยงาม
ตัดบ่อยๆอย่าให้มันยาวแหมมันบ่เป็นตาดูดีมันบ่ได้เมียนำเพิ่นเด้ จนได้40แล้ว
ย่างเข้าธนาคารผู้เฒ่าจนยามหน้าพุ่นละมื้อนั้น
ว้ายใครตัวเขาบอกว่าเดี๋ยวถ่ายอยู่ข้างนอก เพราะว่าโจรมาปล้น
ใส่บ่ใส่เสื้อลายมันสิไปเกี่ยวเข้าบัดนี้
แต่งตัวโก้ <coughs> สะอาด แต่งตัวสะอาดบ่มีเงินเขาก็เกรงใจเด้
ครับ มันต้อง มันแต่งตัวสะอาดก็บ่กล้าเว้าคือเก่าเนาะป๋าเนาะ <laughs> เป็นนำคนคือว่าแหล้วเนาะเป็นนำเข้าร่ม
ท่านได้เว้าค่าลมหนึ่งเขาก็สิ่งตาน้อยเบิ่งเขาก็ฮู้จักแล้ว
ครับเป็นคารม
บ่ท่านได้เว้าอิหยังซ้ำ
เป็นคารมซื่อ
เขาเบิ่งแต่พื้นฐานพี่ นี่อันนี้เขาเห็นปั๊บเชิญนะครับล้นแล้วนี่
โอ้แดดกลาง
ตัดแล้วมันก็ดูดีขึ้นตัว
เป็นมีส้ม
ครับนี่สีของผมเนาะ
มีวาดมีทรงอีกบานนี่ผู้สาวเห็นก็โอ้ยอ้ายอันนี้แม่นรอแท้
ก็ตัดก็เป็นละช่วงคือเนาะคนแนมโลดเนาะ
เป็นแต่ได้เมียเร็วตอน
ผมบ่ตัดจักเที่ยน่ะโอ้ย
วันโจรก็บ่ปาน
สิว่าแต่หมาแนวก็อันหมาแนวแม่นหมาเห่าพร้อมนั่นล่ะ
แต่โจรเขาก็ตัดผมสั้นเด้อเดี๋ยวนี้เขาไล่ขาตัดผมสั้นเบิดเด้อ
ครับ
เข้าไปเพื่อเขาตัดผมสั้นให้เลย
ตัดผมสั้นตัดหัวโล้นพร้อมไปเลยโจรซุมื้อนี้
แต่โจรยังดูดีกว่าคนธรรมดาอยู่
แม่แม่มีผา แม่มีผาครับ
ผมลงแม่สิ ผม
อย่าติงเด้อขาดเด้
ดึงเด้อแม่แม่กันแม่กัน
อย่าติงอย่าติงมันสิขาดเด้ก็รอเด้ ต่อให้บ่ได้เด้
กันคนกัน
คนขี้คร้าน
เดี๋ยวคนขี้คร้านบ่
คร้านบ่
คร้านครับนอน
นอนเว้น
นอนแซ่บครับ โอ้ไปตะคุ้มเนาะมีดโกน
ห่วย
ห่วย ลองมันกันแล้วมีดโกนเนาะ
เสร็จแล้วครับนี่
รอเลย
จักบาทครับ
40 บาท
เสร็จแล้วครับ ตัดผมรองทรงกลางครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
รอเลยนะครับรอเลย
รอเลย
<laughs>
จากว่ามันขุนโจรเข้ามาออกไปว่ามันปลัดอำเภอ
ออกงานออกไปว่ามันปลัดอำเภอคือว่าตัวนี้
ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม
จ้า